มากินแจ่วปลาร้า ข้าวเหนียวไหม
หรอ
หิวข้าวหิวข้าวแบบหิวหิวแฮงมากหิวตั้งแต่อยู่บริษัทเนาะ
แย่งเขียดครับ แย่งเขียด Moojaew กิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story ค่ะ มื้อนี้ Moojaew จะพาทุกคนมากินนี่ค่ะ แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าเขียดทอดไก่ทอดแล้วก็ผักลวก อันนี้ก็เป็นผักสดและนี่ก็เป็นผักลวก คือจะบอกว่ามื้อนี้วันจันทร์ค่ะ เย็นวันจันทร์ หิวข้าวแฮงมาก บอกไอ้ต้นแวะตลาด มื้อนี้ หิวข้าวไอ้พาเขาแวะตลาดแน่เขาหิวข้าวแฮงคัก มากินแจ่วปลาร้าแจ่วอันนี้แซ่บ เขียดทอด หิวข้าว
เขียดกรอบบ่มื้อนี้
กรอบ กินบ่
กินก่อนโลด ขอกินโตนึงแน่ ได้บ่
โอ้ยให้ข้าวหล่น กินกับ ข้าวเหนียวไหม
หรอ
หิวข้าวหิวข้าวแบบหิวหิวแฮงมากหิวตั้งแต่อยู่บริษัทเนาะ
แย่งเขียดครับ แย่งเขียด Moojaew กิน
บ่ทันได้มัดผมเด้อ ที่จริงอ่ะจะไว้ผมยาว ยาวแบบตกถึงตูดเลย ผมมันเสียหลาย เจ้าก็เลยตัดสั้นแล้วคราวนี้ก็เลี้ยงไม้บำรุงไม้ เคียงบ่ เคียงตาบ่ หิวแล้วอ่ะมันมัดผมบ่ทันแล้วอ่ะ ผักลวก นี่ ผักคุยเจลแบบนี้ เฮียซื้อโครงไก่ จะกลับมา ตำแตง ตำประทานแล้วหิว แซ่บแฮงหลาย เขียดนี่ก็แซ่บ โครงไก่ หิวหลาย ตำส้มบ่ทันแล้ว หิวข้าวคัก แจ๋วมักติดคำว่าโรงงานแม่นบ่ แต่จริงๆ อะแจ๋วเพิ่งกลับจากบริษัท แต่กี้หั้นแจ๋วเฮ็ดโรงงาน เฮ็ดโรงงาน เฮ็ดในฝ่ายผลิตนี่แหละ เลยติดคำว่าโรงงาน โรงงาน แต่เดี๋ยวนี้เฮ็ดงานบริษัท คือกันบ่ มันก็คือกันเนาะ รู้แจ๋วเข้าใจผิดไปเอง ก่อสร้างก็เคยเฮ็ดมาแล้ว ปูถนนลาดยางก็เคยเฮ็ดมาแล้ว ทำไร่ทำสวน เฮ็ดหยังก็เฮ็ดมาเบิดละ ทำไร่ทำสวน ก่อสร้าง ปูถนนลาดยาง อิหยังเฮ็ดมาเบิดแล้วบ่ เฮ็ดโรงงโรงงาน เฮ็ดบริษัท ตอนนี้คืออยากผันตัวเองไปเป็นแม่ค้า แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิขายอิหยังดี เขียดแซ่บ แซ่บ เริ่มอิ่มละ เริ่มอารมณ์ดีละ เหมือนกลับมาตะกี้แบบหิวข้าว คิดไปอีหยังก็ยากไปเบิดตะกี้หั่น อยากกินราดหน้า เบิ่งคลิปเจ้าของกินราดหน้า อยากกินส้มตำก็ยาก โครงไก่ มื้ออื่นเช้าตำส้มตำ ตำแตงกินกับโครงไก่ ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง ซ้ำให้เบิดก่อน ผักลวกนี่ก็มีบวบงู มีกะหล่ำ ผักกาดดอก แซ่บแซ่บแบบแซ่บแฮงหลาย หิวหลาย ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามกดถูกใจให้ moojaew กดเบิ่งคลิปบ่ว่าจะช่องทางไหนขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ